สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดแกงพะแนงไก่ค่ะทุกคนข่อยเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะคะ ตอนข่อยเฮ็ดแล้วข่อยสิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ว่าแกงพะแนงไก่ของข่อยจะเป็นตาแซ่บหรือเปล่า แกงพะแนงไก่สูตรของข่อยก็จะรวนไก่ก่อนนะคะ รวนไก่ใส่น้ำกะทินะคะทุกคน รวนไก่กะว่าไก่น่ะสุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้ไก่ก็สุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกคน เราก็พักไว้นะคะ แล้วเราก็มาอ่ารวนกะทิอ่าใส่อ่าพริกแกงนะคะ
Ja, you gonna make YouTube now.
Nej.
Inte?
Nej, bara den. ค่ะทุกคนค่ะเรามาคุยกันทักทายกันนะคะทุกคนข่อยต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้อ่าถ่ายคลิปตอนอ่ากินข้าวกับอ่าแกงพะแนงไก่ให้ทุกคนเบิ่งนะคะก็เนื่องจากว่าตอนที่ข่อยน่ะกำลังเฮ็ดอ่าแกงพะแนงไก่อยู่พ่อใหญ่ฝรั่งเข้ามาพอดีนะคะทุกคนอ่าที่เลามาก็เพราะว่าอ่ามื้อเช้านี้นะข่อยส่งข้อความไปบอกเลานะคะว่าทางธนาคารน่ะอ่าแจ้งเตือนการเปลี่ยนรหัสอ่าเพื่อความปลอดภัยอ่ามานะคะแล้วข่อยเฮ็ดบ่เป็นนะคะทุกคนข่อยก็เลยอ่าส่งข้อความไปให้เลามาอ่าเฮ็ดให้นะคะ แล้วทีนี้เลาก็บอกข่อยอยู่นะคะว่าอ่าเลาจะมาอ่ากินข้าวแลงนำนะคะข่อยก็เลยเฮ็ดแกงพะแนงไก่นั่นล่ะค่ะทุกคนอ่าแต่ว่าอ่าข่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายอ่าตอนกินนะคะเพราะข่อยบ่อยากให้เลาออกกล้องนำนะคะทุกคนคงจะเข้าใจข่อยนะคะ ค่ะนี่ก็คือเหตุผลหลักนะคะที่ข้อยกับเลาน่ะยังคงรักษาสภาพความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะบ่ว่าข้อยจะมีปัญหาเรื่องใดๆข้อยส่งข้อความไปหาเลาคันเลาบ่ว่างเลาก็มาภายหลังนะคะมื้อเช้านี้ข้อยส่งไปเลาไปเฮ็ดงานช่วยลูกชายนะคะพอเลิกงานแล้วเลาก็มาเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้อยในเวลานี้ล่ะค่ะมื้อนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องที่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งคุยกับข้อยทางหลังบ้านนะคะทุกคนเพิ่นอายุหกสิบเก้าปีค่ะเพิ่นติดตามเบิ่งคลิปข้อยมาหลายๆคลิปแล้วเพิ่นก็เลยมาคุยกับข้อยในเพจมาดามบ้านนอกทาง เฟซบุ๊ก นะคะเพิ่นก็ให้ข้อคิดให้คำแนะนำหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในประเทศสวีเดนมาหลายปีมากนะคะ สามสิบสี่สิบ ปีนะคะตอนนี้เพิ่นมีชีวิตใหม่ก็คือเพิ่งมีแฟนใหม่นะคะทุกคนขนาดเราน่ะอายุหกสิบเก้าปีเรายังมีแฟนใหม่นะคะเราบอกว่าอาจจะอยู่เป็นโสดไปเฮ็ดหยังชีวิตนี้เฮาเกิดมาเฮาก็ต้องมีคู่อยู่ต่างแดนนะมันบ่แม่นอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยเฮามีลูกมีหลานดูแลตอนที่เฮาเฒ่าแต่เฮาอยู่ต่างแดนนะเฮาก็ต้องมีคู่ที่เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคู่ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่าในประเทศสวีเดนนี่อยู่เมืองนอกนี่คนน่ะต่างดิ้นรนต่างทำงานคือเขาจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมากกว่าที่จะมาอยู่กับเพื่อนแล้วว่าจั่งซี้นะคะแล้วบอกข้อยว่าอย่าปิดตัวเองถ้าเรามีคนคุยเราก็คุยไปแล้วก็อย่าคุยคนเดียวคุยไปหลายๆคนเพื่อเลือกว่าซั่นค่ะทุกคนแล้วก็ชมข้อยนะคะว่าข้อยนะก็ยังอ่าดีที่ยังรักษามิตรภาพความเป็นเพื่อนกับสามีอยู่เพราะว่าฝรั่งน่ะส่วนมากถ้าเขาเลิกกันแล้วเขาก็ยังรักษาความเป็นเพื่อนคุยกันได้ทุกอย่างคือเก่านะคะทุกคนอันนี้เป็นความจริงนะคะก็คือจังอดีตสามีข้อยกับอดีตภรรยาของเรานะคะก็ยังเป็นเพื่อนกันจนภรรยาเราน่ะเสียชีวิตนะคะทุกคนเพิ่นก็เป็นเพื่อนกันมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เลิกกันแล้วนะคะนี่ล่ะค่ะข้อยก็เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังก็เพราะว่าพี่ท่านนี้นะเราอายุได้หกสิบเก้าแล้วเพิ่งจะมีแฟนใหม่ค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าเราว่าเรามีความสุขแล้วก็ปีกับเป่าตอนที่เราเลิกกับแฟนคนก่อนน่ะเราเศร้าเหงาหงอยเพราะว่าอยู่คนเดียวถึงจะเก่งภาษาถึงจะรู้จัก ทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะขับรถไปหันมานี่ได้ก็ซ่าง แต่การอยู่คนเดียวนะมันว้าเหว่ บางครั้งคิดหลายจนอ่าจนได้ไปหาหมอย้านเจ้าของเป็นโรคซึมเศร้าว่าซั่นค่ะทุกคน หมอก็บอกว่าอ่าถ้ามีเพื่อน หรือไผก็ซ่างที่มีเวลาว่างก็อ่าคุยก็หาเวลาไปคุยกัน หรือทางที่ดีก็คือหาคู่ชีวิตว่าซั่นหมอแนะนำเลานะคะทุกคน เราก็เลยอ่าเจอคู่คนใหม่นะคะพอได้เจอคู่คนใหม่ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปก็คืออ่าตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดกาแฟชงกาแฟคุยกันตามประสาผู้เฒ่าก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆแล้วก็เว้าแบบนี้นะคะแล้วก็อยากให้ข้อยนะอ่ามีความสุขโดยที่บ่ต้องคิดว่าอ่าคล้ายๆกับว่าอ่าถือศักดิ์ศรีจนเกินไป คือหมายความว่าอ่าเป็นแม่ฮ้างแล้วเอออ่าฉันน่ะต้องหยิ่งต้องเลิศต้องโสดต้องสวยอิหยังประมาณนี้นะคะเลาบอกว่าบ่ต้องไปคิดจั่งซั้นเพราะว่าเราอยู่เมืองนอกเราอ่าหาคนที่สามารถอ่าดูแลเราเราดูแลเขาต่างคนต่างดูแลกัน อยู่คนเดียวในเมืองนอกน่ะมันเหงามันเศร้า มันเหงา มันเศร้า เดี๋ยวสิกลายเป็นโรคซึมเศร้า คันเป็นโรคซึมเศร้าแล้วมันรักษายากว่าซั้นค่ะทุกคนเลาว่า ข้อยก็ได้แต่ขอบคุณนะคะก็เอามาพิจารณาจริงๆแล้วน่ะข้อยก็บ่อยากปิดบังดอกค่ะข้อยก็มีคนคุยอ่าหลายๆคนอยู่นะคะแต่อ่ามีอยู่คนหนึ่งที่จะอ่าพิเศษแหน่จักหน่อยนะคะอ่าข้อยได้เว้าให้พ่อใหญ่ฝรั่งอดีตสามีฟังนำเด้อค่ะเรื่องนี้เลาก็ได้แต่บอกว่าคันเธอบ่คืนมาหาฉัน เธอก็หาคนที่อ่าดีกว่าฉัน แล้วก็ฉันน่ะก็สิอ่ายินดีกับเธอคันเธอได้คนที่ดีกว่าฉันเลาว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> ข้อยก็เลยว่า โอ๊ยคันบ่ได้ดีกว่าเจ้าข้อยสิเอาเฮ็ดหยังคันข้อยสิเอาใหม่น่ะข้อยต้องเอาดีกว่าเจ้าอยู่แล้วข้อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> เลาก็เลยเป็นหน้าเศร้านะคะทุกคน ที่ข้อยบอกเลาน่ะก็เพราะว่าข้อยอยากให้เลาน่ะเตรียมตัวเตรียมใจเกิดอ่าอนาคตน่ะข้อยกับเลาน่ะบ่ได้กลับคืนไปหากันนะคะทุกคน แต่ข้อยรู้อยู่ว่าเลาน่ะยังรอข้อย <laughs> ก็ซ่างเนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในอนาคตนะคะก็เป็นเพื่อนกันไปแบบนี้น่ะสบายใจกว่านะคะทุกคนข้อยบ่ได้ต้องคิดว่าโอ๊ยอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งสิไปหาผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วเนาะจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยก็บ่ได้คิดแล้วแต่เลาสิไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่ะข้อยอ่าคิดแต่ว่าข้อยกับเลาเป็นแค่เพื่อนกันนะคะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้ข้อยน่ะบ่หนักใจเฮ็ดให้ข้อยน่ะแบบอ่าสบายสบายนะคะตอนนี้ข้อยโสดแล้วข้อยสิคุยกับไผก็เป็นเรื่องของข้อย เมื่อใดก็มาเว้าแต่เรื่องแบบนี้ให้ เอฟ ซี ฟัง สงสัยมาดามบ้านนอกสิป่วงแล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> สงสัยจะใกล้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียวบางครั้งก็เหงา บางครั้งก็คิดอิหยังฟุ้งซ่านนะคะทุกคน ก็เลยต้องหาเพื่อนคุยแหน่จะได้อ่าบ่เฮ็ดให้จิตใจอ่าวิตกกังวลเกินไป <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้มาทักทาย เอฟ ซี อ่าประจำวันนะคะทุกคนคันมื้อใดบ่ได้ทักทาย เอฟ ซี มาดามบ้านนอกก็สิเป็นโรคซึมเศร้า <laughs> ค่ะก่อนสิจบคลิปขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย